เอ้า เรียบร้อยครับ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็อยู่กับช่อง NONG BEER นะคะ วันนี้เราก็มีในเกม Free Fire นะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าสู่ช่องของ NONG BEER นั่นเอง วันนี้เราจะมาเล่นปืน M4A1 นะคะ แต่ว่าเป็น skin ใหม่นะคะ skin ฟรีเพิ่งได้เมื่อ 3 ชั่วโมงที่แล้วเองนะคะ ทุกคนหนูเข้ามารับ skin ปืนนะ เผื่อได้ skin ปืนฟรีอะไรนู่นนี่นั่นแล้วก็ได้จริงๆด้วยนะคะ นี่แหละ เป็น skin อะไรไม่รู้นะคะ ไม่เคยเล่น มันจะเป็นแบบกระบอกสีน้ำเงินเนาะ แล้วก็จะมีรูปคล้ายๆสามเหลี่ยมนะคะ ทุกคนตรงกลาง ตรงไอ้ที่กดยิงอะประมาณนั้นนะคะ แล้วก็มาทดลองกันเลย ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง แจ้งเตือนเสมอในช่องของ NONG BEER ด้วยนะคะ ทุกคน เราก็มาลุ้นกันไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าเราจะยิงได้กี่ตัวนั่นเอง แล้วก็ปืนมันแรงไหม ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่า skin นี้มันแรงไหม เพราะว่าหนูก็ไม่เคยเล่นนะคะ มา พร้อมละ มาแล้วครับผม
สู้สมรภูมิ
พอดีว่า
สู้อย่างมีสไตล์
เกม Free Fire มันอัปเดตใหม่นะคะ ทุกคน มันก็เลยแบบเปลี่ยนโลโก้ใหม่ มันแบบน่าจะอัปเดตวันวาเลนไทน์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เพื่อน เพื่อน ลงไหน อย่าแยกกันสิ เบอร์ 3ลงมาก่อน โอ้โห แยกกันนี่เราตุยเลยนะ เบอร์ 4ก็ไปอีกทางนึง ส่วนเบอร์ 2ก็มากับเรานะคะ คือตอนนี้เบอร์ 2กับหนูคือลงพีคเลยนะ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า ไม่น่าจะรอดวะไม่น่าจะรอดวะทุกคน แต่ก่อนอื่นแล้วก็ต้องเก็บปืนก่อนนะ ขอปืนไกลก่อน ขอปืนไกล โอ๊ย โอ้ยเพื่อนช่วยด้วยเด้อ ฉันจะตายแล้วเนี่ย ขอพันยาก่อนทุกคน ไม่ไหวไม่ไหว คนเยอะเกิน มันอยู่ไหนวะ โอเค ตายแล้ว ไม่ใช่มันมีเพื่อนมันอยู่หรอหรือเปล่าวะ นั้น นี่
Triple kill.
โอ้โห ยิงจนลูกกระสุนไอ้ ลูกกระสุนปืน ลูกซองหมดอะ ปกติพีคมันคนเยอะกว่านี้นะ โอเคเราได้ ลูกกระสุนแล้ว ทำไมมันมีแต่ปืนสกาวะ
Resources here.
เอ้า
Quadra kill.
โอ้โห เอาคนบ่นี่ ว่าอยู่มันตั้งไอวอล เพื่อนคนอย่ายืนเฉยๆดิโอ้โห มันมากี่คนมันอุ้ยมันมีรถ
Dominating.
คนโคตรเยอะ
Capturing the revival point.
เอ้ยมันอยู่ไหน วะ มันหายเหรอ
Help me!
เอ้า
Unstoppable.
โอ้ โอ้ เล่นปืนอะไรดีวะ มันเอ้ยปืนอันนั้นมันไปไหนวะ นี่ไง เจอแล้วทุกคน โอ้ยปืนลั่นโทษที เจอแล้วจ้า ปืน M4A1 ของเรา เอ้า โยนมาเข้ามาทำไมวะ นี่เลยจ้า ปืน M4A1 เท่ว่ะ สีน้ำเงินด้วย สวยไหมคะทุกคน เท่มาก
Help me!
เออวะ ลืมว่าเพื่อนตาย เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อนแป๊บหนึ่ง เงินพอไหมเนี่ย โอ้ เอาร้านค้าอยู่ไหนวะ โอ้นี่ไง โอ้ มีคนชุบแล้ว แป๊บนะทุกคนขอเคลียร์ของก่อน เพื่อน เพื่อนไปไหนนะ โอ้โห อยู่แบบไกลอะ อยู่แบบไกลพะนะ <laughs> ติดซอดลาวซะแล้ว ซอดภาษาอีสานเลย ซอดพะนะ โอ้ เอ้า แต่ว่าเราก็อยู่ในวงอยู่นะ แต่ว่าเพื่อนออกนอกวงทำไมวะ หรือว่าไปเก็บของเหรอ ว่าตอนนี้คนก็เหลือเยอะอยู่นะ เหลือเยอะพอสมควรอะ เอ้ย ยืนทำไมวะ ไปดีกว่า เอาแล้วเบอร์2ทำไมตายเร็วจังอะ อยากรู้ว่าเขาทำอะไรอยู่ หรือว่ากำลังวิ่งมาเหรอ โอ้มีคนเหรอ เฮ้ยเพื่อนโดนยิง เพื่อนโดนยิง อะไรวะ เล่นอะไรกันวะ จะบ้า ทีมเดียวกันฆ่ากันเอง ไปวิ่งวิ่งวิ่ง ชิวๆ ขอให้ได้ที่หนึ่งเถอะ <coughs> ตอนนี้เหลืออยู่ 12 คนนะคะ อาจจะเสียงเปลี่ยนไปบ้างนะคะ เพราะว่าแบบ เป็นหวัด ก็ใกล้จะหายแล้ว แต่ว่าแบบ มันลงคออะทุกคน คนหายไปไหนหมดนะ อยากโดนยิงอะครับ น่าจะมาพีคแล้วแหละมั้ง เอ้า เจอคนไหม อุ้ยนั่นไง เห็นลูกศรสีแดงแล้วค่ะ เจอเลยค่ะ ไปเพื่อนจัดการ เอ้า เรียบร้อยครับ
Page.
ฉันก็ตกใจหมดแล้วมันมาตั้งไอวอลต่อหน้า มันมีคนอยู่รถ ไอ้นั่นไหม รถบิ๊กฟุต เอ้ามีคน อุ้ยยิงโคตรคมอ่ะ เฮ้ย เพื่อนโหดจัด ยิงตายไวจังวะ แสดงว่ายิงเข้าหัวนะเนี่ย ส่วนฉันก็คือไม่แม่น ไม่แม่นเข้าหัว เน้นลำตัวเป็นหลักนะคะทุกคน เอ้า อ๋อ เน็ตช้า ตอนนี้ก็คือเหลือไม่กี่คนแล้ว เราก็วนมาที่เดิมเหมือนเดิม เอาเพื่อนโดนยิงเหรอเนี่ย มันอยู่ไหนเพื่อนมันอยู่ไหน เฮ้ย อยู่ข้างหลังนี่หว่า ตกใจหมด มีคนอีกไหมเนี่ย มี เอ้า ตายแล้วเหรอ ไวเกิน <laughs> เพื่อนแบบโหดอะ มีอะไรซื้อบ้าง ไม่มีหรอกมั้ง เดี๋ยวก็มีคนวิ่งมาแหละ
Mission accepted.
ค้างวะ ทีมเราคือชิลมากทุกคน
Enemy spotted. Stay alert.
เจอคนละ เจอคนละ เฮ้ย มันมีหลายตัวนี่หว่า เฮ้ย เพื่อนล้ม
Help me! Thanks. Stay alert.
เอาโว้ย ตายยากจัดอะ ลุมมันนะ ลุมมันเลยนี่ วิ่งหนีไปไหนวะ มันตายแล้วเพื่อน มันตายแล้ว ขอพันยาแป๊บ เอ้ย
Help me!
เอ้ย เอ้ย คนอยู่ไหนวะ อยู่ไหนอะอยู่บ้านเหรอ โอ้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 อื้ออื้ออื้อ เชี่ยยิงโคตรเจ็บอะ มันอยู่บ้านแหละ ใช่ไหม เดี๋ยวมันก็มา เพราะว่าวงมันบีบหรือเปล่า มันอยู่ไหนวะเพื่อน เหลือแค่คนเดียวเองนะเนี่ย นี่ ลุมมาเลย ตายยัง เออ เรียบร้อย เผื่อจะชนะ โอ้โห ลุ้นมาก เริ่มแรงเยอะขึ้นก็เริ่มโหดขึ้นนะทุกคน ว่ามันเริ่มเล่นยากแล้ว เราฆ่าได้กี่ตัวเว้ย เราฆ่าได้8แล้วก็เพื่อนฆ่าได้14ก็ถือว่าโหดมากนะ คนที่แบบนั่นแหละได้คิวเยอะๆ คนที่ฆ่าได้เยอะๆ เลิศ ทีมเราเป็นทีมเวิร์กมากนะคะ โอเค สำหรับปืน M4A1 นะคะ skin ล่าสุดก็ถือว่าโหด โหดสุดๆไปเลยนะคะ ก็ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดในช่องของ NONG BEER ด้วยนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ